นี่ครับหลวงพ่อกวยครับ เป็นชุดงาแกะนะครับอ่ามาดูนี่ องค์แรกนะองค์แรกนะครับ มาพร้อมบัตรเลย นี่ เป็นแม่นางกวักนะครับ เนื้องอกงาแกะนะครับ ปีสองหนึ่งวัดโฆสิตารามนะครับ พร้อมบัตรเลย นี่อ่าอันนี้นะครับ นี่ คือให้มาดูครับว่าออกบัตรได้นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นนิยมนะนิยมสากลนะครับ คนก็ต้องการสูงหนึ่งงานมีพุทธคุณในตัวอยู่แล้วนะครับอ่าและอันนี้เป็นเลี่ยมเดิมและเป็นพระที่ทันตัวหลวงพ่อกวยเสกนะครับ อืม น่าใช้แน่นอนครับ อ่านี่นี่องค์นี้พร้อมบัตรนี้ผมแบ่งบูชาเลยครับ เอาสามพันห้านะครับ เอาสามพันห้าพอ นี่ มีส่วนอันนี้เหมือนกันครับ ออกได้เหมือนกันเหมือนกันเลย ขนาดจะต่างกันไปแล้วแต่องค์นะครับ นะเพราะว่าพวกนี้แกะเป็นชิ้นนะครับ แกะทีละชิ้นอ่าเขาแกะทีละชิ้นนะครับ สังเกตต้องสังเกตการเลี่ยมนะครับเลี่ยมเก่าเห็นไหม นะเลี่ยมเก่าถึงยุคนี้อ่าเราจะเลี่ยมเป็นห้าเหลี่ยมแบบนี้เนาะ มีหัวใจด้วยนะอ่ะอันนี้แบ่งบูชาครับ อันนี้ยังไม่ อันนี้ไม่มีบัตรนะแต่ประกันแท้ให้ไม่ต้องห่วงครับ ประกันแท้ทุกองค์ องค์นี้เอาไวๆครับ เอาแค่หนึ่งพันสองร้อยพอ นี่ อยากได้เบาเอาวันนี้ไปครับ ก็ ประกันแท้เหมือนกันเอาพันสองครับ สวยนะ จริงๆองค์นี้สวยนะครับ อืมสวยเลยครับ นี่ดู เห็นไหมสภาพสมบูรณ์นะครับขอบเกิดไม่แบบว่าน้ำไม่เข้านะครับ นี่เห็นไหม อ่า พุทธคุณนะครับ โดดเด่นเลยด้านกวักเงินกวักทองครับ โชคลาภครับนะโชคลาภยิ่งขายค้าขายยิ่งดีแม่นางกวักค้าขายทำธุรกิจอะไรแบบนี้ดีหมดเลยนะครับ นะงานมีพุทธคุณในตัวอยู่แล้วเราได้พ่อกวยเสกไปด้วยสุดยอดแน่นอน มาและอีกองค์ครับ อันนี้เป็นสิงห์ สิงห์ซึ่งสิงห์นิยมกว่าแม่นางกวักนะครับผมที่เป็นสิงห์นะครับพกติดตัวได้อ่าไม่จำเป็นต้องห้อยคอก็ยังได้นะครับ แต่ถ้าห้อยคอก็ดีครับอ่าห้อยด้านหลังก็ได้อ่าแบบนี้นะครับ คือเป็นเครื่องรางมันสามารถพกติดตัวได้ครับคนเลยชอบ แต่ยิ่งถ้าเป็นสิงห์นี่คนชอบอยู่แล้วนะครับ นี่ อันนี้ครับสิงห์ เนื้องาแกะนะครับเลี่ยมเดิมปีสองหนึ่งนะครับ สภาพสวยมาเลี่ยมน้ำตาลนะครับ อันนี้สมบูรณ์เลย แล้วคือน้ำไม่เข้าไม่มีแตกไม่มีร้าวอากาศไม่เข้านะครับ คือสภาพสมบูรณ์จริงๆนะแล้วเลี่ยมหัวใจนะครับ สิ่งจะต้องเลี่ยมหัวใจแบบนี้เลยนี่เลี่ยมเดิม จากวัดเลยเลี่ยมเดิมจากวัดเลย อันนี้นิยมนะครับนะนิยมแบ่งบูชาครับ อันนี้ถ้า แรงๆต้องมีสามพันห้าสี่พัน แรงๆเลยยันห้าหกพันก็มีครับ แล้วแต่มือนะผมจะบอกให้ อืม แต่ผมแบ่งบูชาครับ เอาแค่สองพันห้าครับ เอาพาราแบบเบาๆครับสองพันห้า เลี่ยมเดิมสภาพสวยแบบนี้ครับ เอาแค่สองพันห้าครับใครชอบรีบทักเลยมีแบ่งอยู่เท่านี้นะครับ ได้มาเท่านี้เนาะอ่ะใครชอบตรงไหนทักใต้คอมเมนต์นะครับผมส่งช่องทางการติดต่อไปแล้ว อย่าลืมแคปหน้าจอนะครับ ถ้าแคปไม่เป็นนี่จำ อี พี ด้านบนมาครับอ่าแล้วก็ทักมาถามว่า อี พี ที่เท่าไหร่ตรงนี้นะครับ อ่าโอเค ใครเพิ่งชมคลิปแรกครับ ฝากกดติดตาม ฝากแชร์ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ใครแชร์ให้ใครคอมเมนต์ขอบคุณมาก วันนี้สวัสดีครับ